เออ หายไปไหนหมดอะแก เออ นี่แน่ นี่แน่ เบรกหรือไม่เบรก เบรกค่ะ เบรก เออ เลิศอืมมาแล้วค่ะ bet สิบบาทกับ scatter นะคะ free spin ค่ะ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอาละค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอเลี่ยนสล็อต นะคะ เออ วันนี้จะพามาเล่นเกม Circus นะคะ เออ Delight เรายั่วๆจ้ะ แบบละครสัตว์เนาะ เออ มา มีทุน สามร้อย ค่ะ ดูตารางการจ่ายก่อนเลย นี่แน่ สัญลักษณ์ scatter นะคะ เออ ตัวตลกจ่ายศูนย์จุดสองห้าเนาะ เออ ลิ้นแข็งไปอีกค่ะ เออ อ๋อ อีนางนี่เจ็ดร้อยค่ะ เออ ลิงห้าร้อยเนาะ เออ อันอื่นก็ตามนี้เลยนะคะ เออ ไปค่ะ ไปดูข้างล่างกัน feature มีอะไรบ้าง เออ สัญลักษณ์ Y โอเค อุ้ยได้คูณสองด้วยเหรอแก เลิศอยู่นะ อ่า scatter ค่ะ ช่องสาม สี่ ห้าเนาะ เออ คูณสูงสุดสิบสองเลยนะแก เกมเนี้ย เออ ฟรีสปิน ยี่สิบ รอบสูงสุดเนาะ เออ ยี่สิบห้าลายค่ะ ไป เริ่มต้นที่ เออ bet ห้าบาทเนาะ ถูก ไปจ้า ยั่วๆจ้ะแม่จ๋า เออ ยังไง มาหรือเปล่า เออ มันหลอกให้ดีใจ น่ะ อีกแล้ว ยังไงก่อน เออ ต้องได้แล้วไหม เออ จังหวะนี้ค่ะ น่ะ มาอีกแล้วป่ะ อีกสามช่องค่ะ ไป อืม อุ๊ย เลยป้ายค่ะ ไม่ไหว อีเกมนี้มันชอบหลอกล่อนะคะเนี่ย เออ ค่อยๆเล่นไปเนาะ อืม อืม ลิงตีฉาบค่ะ อืม สองอันสุดท้าย นะ อุ๊ย มือลั่น ขอโทษด้วยนะคะ อืม ยังไงก่อนยังไงก่อนอีเกมเนี้ยยังไงก่อน scatter นางอ่ะหืเออ ต้องได้แล้วไหมเนี่ยเออ ต้องเข้าแหละ อ้อนวอนล่ะค่ะเออ นั่น เลยป้ายไปอีกแล้ว อืม เออจะพังหรือจะปังนะคะเกมนี้ ก็มารอลุ้นกันแล้วกันนะคะ เออ นี่แน่นี่แน่ เข้ายากเข้าเย็นมากค่ะ ลำบากลำบนแสนเข็ญ อืม เออ ไปยังไงสี่สิบบาทค่ะ อืม ต้องมาแล้วแหละสักทีหนึ่งเอออุ๊ย มือลั่นอีกแล้วค่ะ ยังไง มือเนี่ยมันอยู่ไม่สุขนะคะเออ ต้องตัดทิ้งไหม ยังไงก่อน อืม มาค่ะ อ้อนวอนค่ะอ้อนวอนเจ้าแม่นาคีนะคะทีนี้ เออให้ scatter มาเข้าลูกสักทีหนึ่งค่ะ ต้องมา หล่อนต้องมาค่ะ เออต้องมาไหมต้องมาต้องมาละช็อตนี้ค่ะ ช็อตนี้แหละเออยังไงเอ้ยเบรกสิคะเอ้ยเลิศ นี่แน่นี่แน่ ปังปุริเย่มากค่ะ อ่าเรามาเลือกการหมุนฟรีนะคะว่าจะได้กี่ครั้งเออ ไปเอาไหนดีเอออันกลางสิบสองครั้งแกเออกลางๆเนาะเออตัวคูณวะอู้สิบสองเลิศนี่แน่นี่แน่ จะได้เท่าไหร่กันเชียว มาดูกันนะคะ อืม เออ ไปค่ะ หมุนไปค่ะหมุนไปค่ะ เออร้อยยี่สิบบาท เออ scatter scatter หรือเปล่าคะเนี่ยอืม ไม่ได้นะคะ เออ ไปค่ะ ไหลไปเป็นน้ำเลยค่ะ เออ รางวัลเมกะนะคะ เออ ไปอีก เออ สิ้นสุดที่สองร้อยสิบหกบาท เออ มันก็เลิศอยู่นะ อีคูสิบสองเนี่ย เออ อีกสามรอบมา มาดูกันค่ะ แน่ สุดท้ายแล้วค่ะ เออ ไม่ได้อะไรเลย นี่ scatter รอบนี้ฟรีสปินได้ไป สี่ร้อยสามสิบสอง บาทนะแก เออ ก็ถือว่าได้อยู่นะ อืม ขออนุญาตเพิ่ม bet นะคะ เพราะว่าหน้ามึนค่ะ เออ ไปค่ะ ต่อ อย่าไปรอนะคะ อย่าไปรอ เออ ไปค่ะ ยังไง อีสิบบาท bet สิบบาทไม่มาเลยค่ะ เออ ยังไงก่อน เออ เข้าหรือเปล่า อืม อืม เออ อืม ยังไงคะ ยังไงคะ เกมเนี้ย เออ อืม อีบายสองตัวเมื่อกี้นะคะ อืม มันน่าหมั่นไส้จริงๆค่ะ ต้องได้ไหม กำไรก็คือจะหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ ที่ได้มาเมื่อกี้นะคะ เออ แต่เราต้องได้คืนแน่นอนค่ะ รับประกัน อืม ยังไงก่อน ยังไงก่อนเนี่ย เออ ยังไง ยังไง เบรกหรือไม่เบรก หืม เบรกค่ะ เบรก please อืม ไม่เบรกนะคะ เออ อืม อ่ะ ไปไหนหมดเอ่ย ยังไง ไม่เข้าให้เลยเหรอคะเนี่ย หืม เออ ร้อยหกสิบบาทค่ะ คุณตัวตลกขา เออ รองเท้าบูทนะคะ สิบบาท อืม ต้องมาแล้วไหมคะ scatter อ้อนวอนค่ะ please ฮัลโหล อืม เกมนี้เหมือนมันจะแจกแต่มันก็ไม่แจกเนาะเออ ตัวล้อกินเงินดีดี เออ หายไปไหนหมดอ่ะแกเออนี่แน่นี่แน่เบรกหรือไม่เบรกเบรกค่ะเบรกเออเลิศอืมมาแล้วค่ะ bet สิบบาทกับ scatter นะคะ free spin ค่ะมาเรามาลุ้นกันค่ะว่าจะได้กี่รอบนะคะอืม เออยี่สิบรอบไปค่ะจุกๆนี่แน่ อันไหนดีอันไหนดีอืมอ๋อ กลางๆเนาะแกเออคูณห้ากับยี่สิบรอบก็ถือว่าเลิศอยู่ ไป เออ รู้สึกว่าเกมมันเป็นแบบหมุนเร็วๆเนาะ อืม เออ ในหรือเปล่าคะแตกในหรือเปล่าคะอืม ไม่นะคะแต่ว่าได้รางวัลก้อนโตอยู่นะว่าบาป เออ สองร้อยสี่สิบบาทนะคะ ไปค่ะไปต่อค่ะ เออนี่เกือบเต็มหน้าเลยนะคะอุ้ย ไปค่ะปล่อยให้มันไหลไปนะคะ อืม อ่ะ เออเมกะแล้วค่ะรางวัลเมกะแล้วค่ะ ยังไงก่อน เออ ไป super mega ค่ะอืมเลิศนะแก คูณห้า รับไปค่ะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทอุ๊ย ปังมาก เลิศเลิศเลิศ I love เกมนี้มากค่ะ เออ มาอีกหรือเปล่า แถมอีกหรือเปล่าเนี่ย เออ ไปคูณห้าไปค่ะแปดสิบบาท มาลุ้นกันค่ะอีกรอบหนึ่งค่ะรอบสุดท้าย เออ อืมไม่ได้อะไรเลยอืมแกเนี่ยรอบที่สองกับ bet สิบบาทรับไปค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะกับทุนสามร้อยของเรานะคะวันนี้เออได้มาแล้วทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทแกก็ถือว่าคุ้มอยู่นะกำไรตั้งพันกว่าบาทเออเลิศโอเคค่ะวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฟิว